เข้าสู่ช่วง Social News สรุปข่าวสังคมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์แล้วค่ะ มาเริ่มกันด้วยกิจกรรมการกุศลของเหล่าเซเลบริตี้คนดังกันสักนิดหนึ่งนะคะ หลายคนอาจจะชอบภาพเขียน painting ภาพสีน้ำมันเนี่ยนะคะ ช่วงนี้มีข่าวดีค่ะ เพราะว่ามีการจัดแสดงนิทรรศการภาพเขียนของอาจารย์เอกชัยลวดสูงเนินนะคะ ศิลปินคนดังค่ะ จัดแสดงนานเลยทีเดียว แล้วก็จะมีการจัดจำหน่ายภาพของอาจารย์ด้วยนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งจะมอบให้กับมูลนิธิโรคหัวใจ เราไปดูกันว่าเซเลบริตี้คนไหนที่ชื่นชอบงานของอาจารย์เอกชัยกันบ้างค่ะ
นิทรรศการพลังรัก พลังประทับใจ จัดขึ้นเพื่อหารายได้มอบให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สำหรับใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดรักษาเด็กซึ่งป่วยเป็นโรคหัวใจในโครงการผ่าตัดเด็กโรคหัวใจ 1,334 ราย เพื่อให้ครบ 10,000 ราย เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 โดยการประมูลภาพจากจิตรกรชื่อดัง เอกชัยลวดสูงเนิน ที่นำเสนอภาพวาดสีน้ำมัน จากการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆทั่วโลก ทั้งในทวีปยุโรปและเอเชีย นอกจากนี้ วันที่ 1 กันยายน 2554 จะมีการแสดงคอนเสิร์ตการกุศลเนื่องในโอกาสครบรอบ 30 ปี มูลนิธิเด็กโรคหัวใจ The Wonder of Love ซึ่งเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากการประมูลภาพเขียนครั้งนี้เช่นกัน
จะมีจัดงานเนื่องจาก ครบ 30 ปีของมูลนิธิเด็กโรคหัวใจ และเพื่อที่จะให้การผ่าตัด เด็กโรคหัวใจนอกเวลาเนี่ยนะคะ ครบ 10,000 รายในปีนี้คือขณะนี้เราทำมาได้ 8,000 กว่ารายแล้วนะคะ เพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องจากว่าท่านจะทรงมีพระชนมายุครบ 84 พรรษาในวันที่ 5 ธันวาคมปีนี้ค่ะ เราจะจัดเป็นงาน2งานขึ้นนะคะ งานแรกคืองานนิทรรศการภาพวาด ประมูลภาพของอาจารย์เอกชัยลวดสูงเนิน ชื่อพลังรักพลังประทับใจ เพื่อเด็กโรคหัวใจที่หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ ที่ถนนราชดำเนินกลาง จะมีแสดงต่อไปจนถึงวันที่ 31 สิงหางานที่ 2 ก็คืองาน วันที่ 1 กันยายนที่ห้องนภาลัยดุสิตธานีเป็นงาน กาล่าดินเนอร์ซึ่งในวันนั้นก็จะมีการประมูลภาพ วาดสีน้ำมันของอาจารย์เอกชัยลวดสูงเนินอีก 3 ภาพใหญ่ 3 ภาพพิเศษนะคะ
การประมูลครั้งนี้เป็นการประมูลที่ผมก็ไม่เคยพบมาก่อนว่าจะได้ ได้ราคา ไอ้ต่อรูปนี่นะสูงขนาดนี้นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็คือตัว ศิลปินเนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือ แต่อีกอันนึงก็คือว่าผู้ที่มาประมูลเนี่ยก็เป็นคนที่มีจิตใจเป็นกุศล นะท่านนั้นก็ยอมจ่ายเงินที่อาจจะสูงหน่อยหรือการประมูลเพื่อจะได้รูปในราคาที่สูงกว่าเพราะว่าเงินทั้งหมดเนี่ยก็ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายนะครับก็จะไปสู่การผ่าตัดเด็ก นะฮะซึ่งก็จะผ่าตัดเด็กได้ คราวนี้เนี่ยนะที่ทั้งหมดสรุปตัวเลขเนี่ยก็เกือบ200คน
นิทรรศการพลังรักพลังประทับใจ จะจัดแสดงภาพผลงานของเอกชัยจำนวน 80 ภาพ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 สิงหาคม ณ ชั้น 3 หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ถนนราชดำเนินกลาง ทุกวันยกเว้นวันพุธ เวลา 10 โมงถึง 1 ทุ่ม
และสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ ทาง Dutch Mill ค่ะ ก็เพิ่งจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ดีน่างาดำขึ้นมานะคะ จัดอีเวนต์เปิดตัวกันยิ่งใหญ่ เพราะว่าได้ชมพู่อารยามาเป็นพรีเซนเตอร์ดีน่างาดำสูตรใหม่ค่ะ ว่ากันว่าเรื่องนี้นะคะต้องขยายเนื่องจากว่ารับประทาน Dutch Mill ดีน่างาดำ1กล่องเนี่ยเท่ากับรับประทานมะเขือเทศถึง 6 ลูกเลยทีเดียว แต่เราไปดูบรรยากาศงานอีเวนต์กันนะคะคึกคักมากค่ะ
บริษัท แดรี่พลัส จำกัด กลุ่มบริษัทดัชมิล เปิดตัวแคมเปญใหม่ ดีน่างาดำ มหัศจรรย์สารต้านอนุมูลอิสระ เคล็ดลับดูดีไม่มีเปลี่ยน พร้อมเผยโฉมพรีเซนเตอร์ภาพยนตร์โฆษณาคนล่าสุด ดาราสาวสุดฮอต คุณชมพู่อารยาเอฮาเกต กับผลิตภัณฑ์ดีน่างาดำ 2 เท่า ที่เพิ่มคุณประโยชน์ยิ่งขึ้นด้วยคุณค่างาดำ และวิตามินอ ีที่ให้สารต้านอนุมูลอิสระ เท่ากับการรับประทานมะเขือเทศถึง 6 ลูก เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมให้คนยุคใหม่หันมาดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ
จริงๆชมว่าเน้นเรื่องทานอาหารที่มีประโยชน์เนาะแล้วก็ออกกำลังกายบ้างถ้ามีโอกาสพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆ
ภายในงานมีการพูดคุยเกี่ยวกับมหัศจรรย์สารต้านอนุมูลอิสระเคล็ดลับดูดีไม่มีเปลี่ยน โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย นายแพทย์อรรถสิทธิ์อมรถนอมโชค เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของสารต้านอนุมูลอิสระที่มีความสำคัญต่อร่างกายหากได้รับในปริมาณที่เพียงพอ และคุณสุพัชรมณีศรีวรี ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดกลุ่มบริษัทดัชมิลจำกัด ได้เล่าถึงความเป็นมาของภาพยนตร์โฆษณา ร่วมกับพรีเซนเตอร์สุดฮอตชมพู่อารยา ที่ได้ตั้งใจถ่ายทอดประสบการณ์และความประทับใจในการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาชุดล่าสุดออกมาอย่างสนุกสนาน อบอุ่นและเป็นกันเอง ซึ่งมีดีเจเอกกี้เอกชัยเอื้อสังคมเศรษฐ์รับหน้าที่เป็นพิธีกรสร้างความสนุกสนาน อีกทั้งร่วมตอกย้ำจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ดีน่างาดำ2เท่า สูตรเฉพาะที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เท่ากับมะเขือเทศถึง 6 ลูก ด้วยคุณค่าจากงาดำและวิตามินอ ีช่วยสะสมความอ่อนเยาว์ได้ทุกวัน
ผลิตภัณฑ์ดีน่างาดำนะคะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามีผลวิเคราะห์ว่ามีอนุมูลสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเท่ากับมะเขือเทศ6ลูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราทานสารต้านอนุมูลอิสระไปสะสมได้นะคะเราก็จะ ลดการเสื่อมทำให้เราเก็บความอ่อนเยาว์ได้ค่ะ คุณชมพู่นะคะสามารถเป็นตัวแทนของผู้หญิงวัยทำงานได้เลยนะคะ เพราะคุณชมพู่ทุกคนจะทราบว่ามีกิจกรรมเยอะแยะหลากหลาย แต่ในเวลาเดียวกันคุณชมพู่ก็จะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองดีมากๆนะคะ ทั้ง ในทุกด้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าคุณชมพู่เหมาะที่จะ represent แบรนด์ดีน่างาดำค่ะ
สารต้านอนุมูลอิสระนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตในร่างกายของเรานะครับ เนื่องจากเรื่องของมลพิษภาวะสิ่งแวดล้อมปัจจุบันนี้ทำให้ร่างกายเรามีโอกาสที่จะได้รับอนุมูลอิสระ ซึ่งมันจะเป็นตัวที่เข้าไปทำลายทำให้เซลล์ของเราเสื่อมเร็วนะครับนะการที่มีอนุมูลอิสระเยอะเกินไปก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณของเรานะครับทำให้ความสดใสเราลดลงนะครับอาจจะส่งผลในเรื่องของทำให้เกิดโรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เช่นโรคหัวใจอัลไซเมอร์หรือเรื่องของมะเร็งนะครับนะเพราะฉะนั้นการได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่อย่างเหมาะสม แล้วก็อย่างต่อเนื่องเป็นประจำเนี่ยก็จะช่วยทำให้เซลล์ของเราเนี่ยยังคงความ สภาพในการทำงานได้เป็นปกติ
วิธีการดูแลตัวเองก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญก็ต้องเป็นคนที่แบบมีสุขภาพจิตแบบสดชื่นแจ่มใสสุขภาพจิตดีนะคะ ก็ทำให้ทุกอย่างดีไปด้วยค่ะ